สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงค่ะ และพี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งสวยๆ ในรุ่นรถ Ford Everest ค่ะ วันนี้พามานะคะ ต้นแบบเป็นรุ่น Everest Sport นั่นเองค่ะ รุ่นนี้เป็นขับ 2 Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด วันนี้ลูกค้าซื้อเป็นตัวมีแพ็กเกจเสริมเพิ่มด้วยนะคะ ราคาสุทธิค่าตัวน้องอยู่ที่ 1,592,000 บาทค่ะ เดี๋ยวพาชมรอบคันค่ะ ตัวรถที่พามาให้ชมนะคะ วันนี้น้องเป็นสีพิเศษนะคะ สีขาวมุกนั่นเองอะคริลิกด้านบนฝากระโปรงตรงนี้ที่เห็นอยู่คำว่า Everest สีดำนะคะ มาจากโรงงานเลยสำหรับ Everest Sport เพิ่มเติมค่ะ วันนี้เปลี่ยนเป็นชิ้นงานตัวกระจังหน้า กระจังหน้าของ Victor นะคะเป็นสีดำเงาทั้งชิ้นแบบนี้เลย มีไฟ LED 3 จุดให้ค่ะ ที่กระจังหน้าพร้อมกับเอกลักษณ์นี่เลย ไฟทรงสี่เหลี่ยมนะคะ LED แสงสีขาวทั้งซ้ายและขวามาให้พร้อมกับกระจังหน้าตัวนี้ ตัวกล้อง 360 องศาที่มาพร้อมกับตัวแพ็กเกจเสริมเพิ่มนะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าแล้วตัวนี้ไม่มีผลกระทบต่อตัวกล้องเลย สำหรับไฟหน้าค่ะเป็น LED Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light ตัว C-Clamp แสงสีขาวมาให้เสริมความโดดเด่นใส่ชิ้นงานเป็นตัวครอบไฟหน้านั่นเอง ชิ้นงานเป็นตัวสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัดด้วยอักษร Everest สีแดง ด้านหน้าค่ะกันชนหน้านะคะ ก็สีเดียวกับตัวรถชายกันชนเป็นสีดำเงานะคะ เอกลักษณ์สำหรับ Everest Sport ทุกจุดที่ตัดกับสีรถจะเป็นสีดำเงานั่นเอง ไฟตัดหมอกมีมาให้ค่ะเป็น LED จากโรงงานระบบของตัวแพ็กเกจเสริมเพิ่มจะมีระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดิน ระบบ Lane Keeping ระบบ Adaptive Cruise Control พร้อมระบบ Stop and Go มีมาให้ครบเลย ด้านข้างค่ะคิ้วล้อของรุ่น Everest นะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ แล้วก็ล้อค่ะ อันนี้เป็นล้อเดิมที่มาจากโรงงานนะคะ ขนาดรอบวงแม็กคือ 20 นิ้วนะคะซีรีส์ยางก็จะเป็น 255 55 R 20 ค่ะ แก้มข้างค่ะตัดสีดำเงานะคะ แล้วก็มีครีบระบายความร้อนมาให้ กระจกมองข้างค่ะ สีดำเงานะคะ มีไฟเลี้ยวให้ที่กระจกมองข้างตัวแพ็กเกจเสริมเพิ่มจะมีกล้อง 360 องศา แล้วก็มีตัวไฟส่องสว่างข้างตัวรถมาให้ ด้านบนค่ะ ราวหลังคาแบบแนบนะคะ ทรงแนบแบบนี้ที่มากับรุ่น Everest ทุกรุ่น แต่รุ่นนี้ค่ะพิเศษตรงที่ราวหลังคาเขาเป็นสีดำมาให้เลยจากโรงงาน กันสาดค่ะเป็นกันสาดแท้นะคะ วันนี้ติดเป็นกันสาดแท้เวลาจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้นะคะ เพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสาร ความเข้มของฟิล์มพี่ๆชอบ ความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะตัวคิ้วนะคะ ขอบกระจกก็คือจะเป็นสีดำมาจากโรงงานอยู่แล้ว เพิ่มเติมด้านข้างตัวรถค่ะ จะเป็นอุปกรณ์เบ้ารองมือเปิดวันนี้ลูกค้าก็คือเลือกเป็นสีดำด้านทำให้ตัดกันกับตัวรถที่เป็นสีขาว สวยด้วยแล้วก็ยังป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือด้วยค่ะ มือเปิดนะคะ ตัวนี้มาพร้อมระบบ Smart Keyless ล็อกรถปลดล็อกรถได้ที่มือเปิดอะคริลิกด้านข้างประตูค่ะ มีทั้งซ้ายและขวานะคะคำว่าสปอร์ตมีมาให้จากโรงงาน บันไดเป็นสีดำทั้งชิ้นพร้อมร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่น ด้านท้ายค่ะเป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ก็เลือกเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย เอกลักษณ์สำหรับ Ford Everest ช่วงล่างน้องเป็นหวัดลิงนั่นเอง ไฟท้าย LED Signature นะคะ พร้อมกับอะคริลิกนะคะ ตรงคาดท้ายคำว่า Everest อันนี้ก็มีมาให้ครบเลยจากโรงงาน เสริมความโดดเด่นค่ะ ใส่ครอบไฟหน้าแล้วนะคะ ครอบไฟท้ายก็ใส่มาแบบนี้เลยเป็นสีดำด้านแบบนี้ค่ะอะคริลิกนะคะที่ฝาท้ายคำว่าสปอร์ตค่ะ มีมาให้จากโรงงาน กันชนท้ายนะคะ ด้านท้ายก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถชายตัดด้วยสีดำ ตัวแพ็กเกจเสริมเพิ่มนะคะ ตัวนี้ก็จะมีระบบเตือนกันชนเมื่อถอย แล้วก็มีระบบช่วยเบรกนั่นเองสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ชอบรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ เพิ่มเติมก็คือเปลี่ยนเป็นกระจังหน้านะคะ แล้วก็ใส่เป็นชุดครอบรอบคันนั่นเองนะคะ ก็พี่ๆท่านใดชอบก็สามารถส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลย หรือถ้ามีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้วสามารถส่งให้ได้เช่นกันช่องทางการติดต่อเก่งกี้ขึ้นไว้แล้วด้านล่างค่ะ เบอร์โทร ID Line สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีคำปรึกษาพี่ๆทุกท่านเลย เข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับ Ford Everest และ Ford Ranger ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้รับชมแล้วอย่าลืมนะคะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกี้แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปของเก่งกี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย